ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก DSI แจ้งมาจริงสปกสั่งสอบแล้วข้อมูลนะครับนอมินีบิ๊กเอกชนถือครองสปกเจ็ดร้อยไร่สระบุรีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามข้อมูลนะครับที่ออกมานะครับว่านะครับที่นะครับสปกนะครับที่สระบุรีเนี่ยเจ็ดร้อยไร่เนี่ยนะครับมีทาง DSI นะครับได้ทำการนะครับตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดและมีข้อมูลแล้วก็ได้ทำการส่งให้กับทางสปกไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่เรื่องยังเงียบทุกอย่างยังเงียบนะครับล่าสุดตามที่เราทราบก็คือว่าทนายอั๋นเองไปยื่นให้ตรวจสอบสปกที่นะครับโคราชนะครับที่สปกโคราชเนี่ยที่บุกรุกที่เขาใหญ่เนี่ยทนายอั๋นก็มีการได้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ว่านะครับเนี่ยมีข้อมูลนะครับมีข้อมูลนะครับที่รับทราบและทาง DSI เนี่ยมีการนะครับสรุปสำนวนแล้วมีการสอบสวนแล้วอะไรแล้วแล้วก็ส่งให้ทางสปกไปแต่เรื่องนี้ยังเงียบอยู่ยังหายอยู่ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ทำให้เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมเรื่องนี้ทาง DSI เองได้ทำการตรวจสอบแล้วทำตัวการตรวจสอบข้อมูลและพบข้อมูลแล้วทั้งหมดนะครับผมเองก็ได้เอามานำเสนอแล้วว่าทาง DSI นะครับมีการตรวจสอบเรื่องนี้จริงนะครับและก็รับทราบมาว่าที่ดินเจ็ดร้อยไร่เนี่ยนะครับในการถือเป็นนอมินีเพราะคนที่ถือถือนะครับที่ดินสปกเนี่ยนะครับเป็นนะครับ เป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนรายหนึ่งนะครับเป็นบริษัทและเป็นบริษัทในเครือนะครับเป็นของบริษัทในเครือร่วมกันถือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยไร่ ซึ่งแน่นอนครับ DSI ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลต่างๆพบหลักฐานนะครับยืนยันได้ว่าเป็นนอมินีจริงของบริษัทนี้จริงและได้ทำการส่งเรื่องนี้ให้กับทางสปกเมื่อปลายปีที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนครับเมื่อการส่งที่ปลายปีแทนที่สปกเองจะรีบดำเนินการจะรีบทำการตรวจสอบกับนิ่งกับเฉยกับไม่มีอะไรนะครับที่จะตรวจสอบนะครับทำให้ทนายอั๋นออกมาเปิดโปงเรื่องนี้ตอนที่ไปที่อ่าที่ DSI และก็มีนักข่าวโดยเฉพาะนะครับสำนักข่าวอิสราเนี่ยได้มีการติดตามเรื่องนี้ต่อนะครับและได้มีการถามเรื่องนี้ต่อซึ่งแน่นอนครับว่าทางสำนักข่าวอิสราก็ได้มีการไปถามทาง DSI ทาง DSI ก็บอกว่ามีข้อมูลเข้ามาและมีการตรวจสอบแล้วได้ทำการ ยื่นกลับไปแล้วก็คือทำการตรวจสอบแล้วทุกอย่างแล้วพบข้อมูลแล้วแล้วทำการยื่นกลับไปนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ายื่นกลับไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วซึ่งแน่นอนครับงานของ DSI ก็เยอะซึ่งแน่นอนครับว่าก็รู้แต่ว่ามีการยื่นไปแล้วอะไรไปแล้วแต่รายละเอียดเนี่ยยังจำไม่ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับทาง สำนักข่าวอิสราก็ได้ติดต่อไปทางสปกนะครับว่าเอ๊ะนะครับทาง DSI แจ้งมาทาง DSI ให้ข้อมูลมาแล้วนะครับว่า มีการที่นะครับตรวจสอบนะครับสปกที่สระบุรีเจ็ดร้อยไร่เนี่ยว่าเป็นการถือครองโดยนอมินีของบริษัทเอกชนรายหนึ่งนะครับและผู้ถือครองเนี่ยก็คือเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนรายนั้นและเป็นบริษัทในเครืออ่า ข้อมูลเป็นยังไงอะไรยังไงแรกๆสปก.บอกว่าต้องขอเวลาตรวจสอบอยู่ต้องขออะไรอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเอ๊ะได้รับเอกสารแล้วสปก.ทำไมถึงไม่รู้เรื่องนี้หรือเรื่องนี้มีการเอาไปเก็บเอาไปดองไว้หรือเรื่องนี้ถ้าไม่มีการออกมาขุดคุยนะครับไม่มีนักข่าวมาถามไม่มีทนายอั๋นออกมาพูดเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็จะเงียบเพราะผมเองก็ไม่รู้พอทนายอั๋นมารู้ก็พยายามไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะเอามานำเสนอนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับประชาชนทุกคนต้องช่วยกันในเรื่องนี้ผมเองนะครับถ้ารู้ข้อมูลผมก็จะไปพยายามไปหามาและเอามานำเสนอก็ขอเพียงแค่ว่าวันนี้ประชาชนช่วยกันกระจายข้อมูลกระจายนี้ออกไปถ้าไม่งั้นเรื่องนี้ก็จะเงียบเรื่องนี้ก็จะหายมีการตรวจสอบผลสุดท้ายแล้วที่ดินที่เป็นทรัพย์สมบัติของชาติก็จะตกไปอยู่ในมือของผู้มีอิทธิพลนักการเมืองหรือนายทุนนะครับเพราะสปก.อาจจะช่วยพวกพ้องกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ทำไมถึงนิ่งเฉยแต่ล่าสุดเมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้เมื่อมีการตามออกมาแบบนี้ล่าสุดนี้นะครับมีข่าวออกมาว่าแบบนี้ครับ DSI แจ้งมาจริงเนี่ยสปก.สั่งสอบแล้วนะครับข้อมูลนะครับเสนอนะครับ ข้อมูลนอมินีเอกชนถือครองสปก.เจ็ดร้อยไร่สระบุรีนะครับบอกว่าตอนนี้ให้ตรวจสอบแล้วนะครับ วิณโรจน์นะครับทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.ยืนยันเป็นทางการ DSI ส่งข้อมูลปัญหานอมินีเอกชนถือครองที่ดินสปก.เจ็ดร้อยไร่สระบุรีให้จริงสั่งการให้จังหวัดเข้าไปตรวจสอบแล้วเน้นย้ำให้ดูคุณสมบัติให้ผู้ที่ได้รับแจกนะครับขบวนการขั้นตอนลั่นหากพบดำเนินการไม่ถูกต้องให้จัดการตามกฎหมายเด็ดขาดอย่าลืมนะครับว่าถ้าพบนะครับการที่นะครับทำไม่ถูกต้องเนี่ยอย่าลืมไม่ใช่แค่ถอนอย่างเดียวนะครับไม่ใช่เอาทรัพย์สมบัติของชาติกลับมาแต่ต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ทำงานบกพร่องด้วยไม่ใช่แค่ผิดระเบียบนะครับต้องเอาผิดหนึ่งห้าเจ็ดถือว่าบกพร่องนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับจากกรณีสำนักข่าวอิสราได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าเมื่อช่วงปลายปีสองห้าหกที่ผ่านมากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ได้ส่งข้อมูลการสอบสวนกรณีบริษัทเอกชนรายใหญ่ใช้พนักงานบริษัทและบริษัทในเครือเป็นตัวแทนหรือนอมินีในการเข้าไปถือครองที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง เนื้อที่ไม่น้อยกว่าเจ็ดร้อยไร่ในพื้นที่อำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เข้าไปติดตามและตรวจสอบตามขั้นตอนทางกฎหมาย ล่าสุดนายวิณโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.เปิดเผยกับสำนักข่าวอิสราว่าขณะนี้ได้สั่งการไปยังสปก.จังหวัดสระบุรีให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เพิ่มเติมแล้วหลังจากตรวจสอบข้อมูลกัน หลังจากตรวจสอบข้อมูลกับฝ่ายกฎหมายทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรื่องนี้เป็นเรื่องทางลับที่สปก.ได้รับการประสานข้อมูลมาและมีการแจ้งไปยังจังหวัดสระบุรีให้เข้าตรวจสอบข้อมูลก่อนหน้านี้และและพบว่านะครับยังต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอีกนะครับ และพบว่ายังต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอีกหลายส่วน เรื่องนี้ผมได้แจ้งให้สปก.จังหวัดสระบุรีไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วโดยเน้นย้ำให้ไปดูทั้งเรื่องของคุณสมบัติของผู้ได้รับแจกที่ดินขบวนการและขั้นตอนการแจกที่ดินว่าดำเนินการถูกต้องตามระเบียบหรือไม่หากพบว่านะครับมีการดำเนินการไม่ถูกต้องนะครับให้จัด ให้จัดการนะครับตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนายวิณโรจน์ระบุนะครับนายวิณโรจน์ระบุย้ำเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ถือครองที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งนั้นสปก.ให้ความสำคัญในการติดตามการตรวจสอบปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดเจ้าหน้าที่รายใดที่มีพฤติการไม่เหมาะสมก็จะมีคำสั่งลงโทษตามระเบียบกฎหมายอยู่แล้วส่วนเจ้าหน้าที่รายใดปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องมีผลงานก็มีการตอบแทนให้รางวัลเลื่อนขั้นให้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมานะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับทางสปก.เองบอกว่ามีการตรวจสอบแล้วมีอะไรแล้วแต่คำถามคือคำว่าตรวจสอบของสปก.เองตรวจสอบยังไงตรวจสอบแบบไหนเพราะวันนี้นะครับต้องให้ นะครับต้องให้อะไรครับต้องให้ประชาชนออกมาตั้งคำถามต้องให้ประชาชนนักข่าวเนี่ยมา ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตวิพากษ์วิจารณ์ถึงจะขยับถึงจะทำงานแล้วตรวจสอบตรงไหนครับ แล้วตรวจสอบตรงไหนครับเพราะเหตุผลเอาหลักง่ายๆเลยนะครับวันนี้ถ้านะครับสปก.เองทำงานตรงไปตรงมาสปก.เองทำงานชัดเจนโปร่งใสนะครับเอาหลักแค่ง่ายๆว่าวันนี้นะครับ ที่ดินที่สปก.ออกไปเนี่ยมีการไปตรวจมีการไปสำรวจมีการไปดูหรือเปล่าว่านะครับพื้นที่ที่ออกไปทั้งหมดเนี่ยนะครับมีการใช้เป็นที่ทำมาหากินของประชาชนของชาวบ้าน ไปใช้ที่ประกอบสัมมาอาชีพของประชาชนของชาวบ้านหรือเปล่านะครับ นะเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนหรือทุกวันนี้เป็นโรงแรมเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทเป็นคาเฟ่นะครับ ทำเป็นพวกนี้หรือเปล่าแค่นี้เองครับดูง่ายๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งปลูกสร้างที่มองเห็นด้วยตาเปล่าอยู่แล้วมันชัดเจนอยู่แล้วพื้นที่ของสปก.เองสปค.ก็ต้องมีว่าออกเอกสารสิทธิ์ไปให้ใครออกไปให้คนไหนออกไปให้ยังไงแล้วพอไปเห็นอาคารโรงแรมนะครับที่พักก่อนก่อสร้างเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าไม่เป็นวัตตามวัตถุประสงค์ของสปก.แค่นั้นเองอันนี้ก็ผิดชัดๆอยู่แล้วถูกต้องไหมและอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้สปก.เองบอกว่าคนที่ได้เนี่ยต้องไปดูเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า อยู่ในพื้นที่หรือเปล่าอย่างล่าสุดที่ข่าวที่ออกมานะครับ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่คนที่ได้เอกสารสิทธิ์นะครับจากสปก.เป็นคนที่ลำปางเป็นคนที่อุบลเป็นคนที่ปทุมธานีเป็นคนที่นะครับนนทบุรีนะเป็นคนที่อยู่ในเขตกรุงเทพคลองอะไรพวกนี้นะ มันใช่เหรอครับ มันเป็นแบบนั้นแหละครับมันเป็นไปได้นะครับเอาหลักแค่นี้ง่ายๆเพราะอะไรครับการออกสปก.เพื่อให้ประชาชนได้มีพื้นที่ทำกินอันดับแรกต้องให้ประชาชนในพื้นที่ก่อนและอันดับสองเห็นบอกว่านะครับที่ดินของสปก.ต้องเป็นการที่เขาเรียกว่าการใช้พื้นที่ในการทำมาหากินมาต่อเนื่องยาวนานแต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์สปก.ก็ไปจัดสรรออกเอกสารสิทธิ์ให้หรือเป็นสถานที่เสื่อมโทรมสถานที่ที่ว่ายังไม่มีใครจับจองแต่เป็นสถานที่ที่ไม่สามารถที่จะเป็นป่าเป็นอะไรแล้วแต่เป็นสถานที่ว่างแล้วก็ไปจัดสรรให้แต่จัดสรรให้ก็ต้องจัดสรรให้คนในพื้นที่ก่อนใช่หรือไม่ คำถามคือเงื่อนไขของสปก.ในการจัดพื้นที่สมมติว่ามีพื้นที่ว่างๆอยู่ไม่มีใครจับจองแต่เป็นพื้นที่ที่แบบป่าไม้เป็นป่าไม้ที่โดนทำลายไปแล้วเป็นป่าไม้เสื่อมโทรมไปแล้วเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วต้องจัดไปให้เป็นพื้นที่ให้ประชาชนไปทำมาหากินเนี่ยต้องเป็นคนในพื้นที่ก่อนใช่ไหมนอกจากคนในพื้นที่เนี่ยเขามีที่ทำมาหากินกันหมดแล้วถึงจะไปเอาคนใกล้ๆเคียงในพื้นที่เข้ามาอยู่ถูกต้องไหม อันนี้คือเป็นหลักการที่น่าจะเป็นสามัญสำนึกก็ต้องนึกได้แต่วันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแต่คนที่ได้นะครับอยู่ที่จังหวัดลำปาง อย่างเงี้ยมันใช่เหรอครับคนที่ได้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีคนที่ได้อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีคนที่ได้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอันเนี้ยมันคนละเรื่องกันเลยใช่หรือเปล่ามันเป็นนอมินีชัดๆมันเห็นได้ชัดๆแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้ถ้ามีช่องโหว่ของกฎหมายแบบนี้ว่าเฮ้ยการกระทำแบบนี้มันแค่การทำผิดกฎระเบียบแน่นอนครับเจ้าหน้าที่สปก.ก็ทำผิดกฎระเบียบอยู่เงี้ยเพราะผิดกฎระเบียบก็แค่ตักเตือนภาคโทษแล้วก็จบนะครับแล้วก็ทำกันต่อวันนี้นะครับหน่วยราช ข้าราชการที่ทำแบบนี้นะครับเจ้าหน้าที่สปก.ที่ทำแบบนี้ต้องมีความผิดอาญาโดนลงโทษนะครับและก็โดนตรวจสอบทรัพย์สินและยึดทรัพย์สินกลับนะครับเท่านั้นแหละครับคนเหล่านี้จะกลัวเพราะถ้าแค่ผิดกฎระเบียบนะครับผิดกฎระเบียบลงแค่ตักเตือนลงโทษหรือกล่าวโทษ สุดท้ายก็ทำเหมือนเดิม นะครับอย่าให้นะครับประชาชนต้องลุกขึ้นออกมากลด่านะครับวันนี้สปก.ทำงานให้โปร่งใสชัดเจนทำงานให้เพื่อประเทศชาติประชาชนตามที่ปากพูดหน่อยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ